การที่บิ๊กแดง พลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์มาโพสต์ข้อความเชิงนัยยะทางการเมืองก็คงสะท้อนอะไรได้มากมาย การเมืองจากนี้ไปจับตามองให้ดีนะครับ บิ๊กโจ๊กปิ๋วไปเรียบร้อยแล้ว ยากจะกลับมาละ นะฮะถ้ากระบวนการต่อไปก็เข้าสู่คดีต่อไปที่ว่าไปยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ ลูกน้องทนงทนายความก็จะคง ถูกติดสอยห้อยตามไปเป็นขบวน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊ก นะครับซึ่ง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะได้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วคราวนี้บิ๊กโจ๊กปิ๋วเป็นที่เรียบร้อย
การพิจารณาเนี่ยเราได้พิจารณาภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับว่า พฤติการแห่งคดีด้วยความร้ายแรงเนี่ย ขนาดไหนนะครับซึ่งจากการพิจารณาแล้วพบว่า มีความร้ายแรง ของ ข้อเท็จจริงเกิดขึ้นจากการกระทำผิดนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาคดีอาญานะครับแล้วก็ จากการที่ศาลได้ ออกหมายจับด้วยนะครับทั้งห้ารายเลย ก็จึงจำเป็นที่จะต้องตั้ง คณะกรรมการ สอบสวนพิจารณาทางวินัย นะครับ ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาตินะครับ จากนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าด้วยพฤติการต่างๆแล้วก็ การสอบสวนของคณะกรรมการเนี่ยคงจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับ ก็ให้ออกจากราชการไว้ก่อน นะครับการออกราชการไว้ก่อนก็เป็นไปตามกฎกตรว่าด้วยการสั่งพักและออกราชการไว้ก่อน ทุกประการนะครับ การลงนามผมในฐานะรักษาการผบตรเนี่ย ผมมีอำนาจตามมาตราหนึ่งร้อยห้าและหนึ่งร้อยแปด นะครับซึ่งถือเป็นผู้บัญชา และรักษาการ ก็คือมีอำนาจเช่นเดียวกับผบตร จากการที่ฝ่ายอำนวยการคือกองวินัยเสนอขึ้นมาเนี่ยผมเป็นผู้ลงนามไม่ใช่นายกครับ ผมเป็นผู้ลงนาม ในคำสั่งสองคำสั่งนี้นะครับ
ก็ไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นก็อันนี้เป็นการแก้ปัญหาท่านนายกรัฐมนตรีนะเพื่อจะให้เกิดความสามัคคีในหน่วยนะ
เขาก็เลยมองว่าตอนนี้โจ๊กเป็นสายบ้านจันทร์สองล่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่โจ๊ก
ไม่ไม่มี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 สายไหนมีแต่มีแต่เป็นเนี่ยเป็นรองผบตอนนี้ให้มาทำหน้าที่นี้ก็ต้องมาทำหน้าที่นี่
อ่า
นี่นะครับตอนแรก
นี่
ในการตั้งคณะกรรมการสามคนขึ้นมาก็เข้าใจว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย แต่ความเป็นจริงก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือคนที่เป็นผบตรที่มาช่วยราชการ
อืม
นะครับก็ต้องติดตามดูว่า ปลายทางเนี่ย นะครับจะเป็นอย่างไร นะครับนี่ก็
มีโอกาสใกล้เคียงกัน
อืม
มีโอกาส
เพราะว่าเส้นเรื่องมันคล้ายๆกันใช่ไหมคะ
ก็ คือต้องต้องดูกันเป็นตอนๆนะครับแต่ว่าชี้ให้เห็นกันว่า ทุกอย่างนั้นมันไม่มีอะไรที่ยั่งยืนไม่มีอะไรที่จีรัง นะครับคนที่ พ้น จากรัฐมนตรีซึ่งไม่รู้ว่าวันไหนนั้นเนี่ย หลายคนผมก็เชื่อว่าชีวิตเนี่ยมันครับมัน คนเราเนี่ยนะครับมันมันลำบากนะ
อืม
พอเวลาไปนั่งมันก็ติดเป็นธรรมดา
ใช่
นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่ายังไม่ได้ใช้งบประมาณใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับแล้วก็ต้องมีอันเป็นไปได้แค่ประวัติ
อืม
ใส่พวงหรีดว่าเป็นอดีตรัฐมนตรี นะครับเวลาเขาเชิญทอดผ้า มันก็จบลงแค่นั้น
เออ
ซึ่ง คนที่เป็นรัฐมนตรีในลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยนะครับบางคนขณะประชุมอยู่นะ
อืม
บางทีอยู่บนเครื่องบางทีเดินทางไปต่างประเทศไปราชการ แล้วก็ถูกปลดมีหลากหลายตัวอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสัจธรรมหนึ่ง นะครับและหนทางข้างหน้าก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากขึ้น
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าการแสดงออก ถึงที่มาของรัฐบาลชุดนี้ในช่วงที่ผ่านมานั้น นะครับมันเป็น ราคาที่จ่ายแสนแพง
อืม
นะครับแต่ว่าผลที่ได้รับมานั้นมันน้อยนิดกับสิ่งที่ได้ลงมือแลกกับเกียรติยศศักดิ์ศรีอะไรก็ต่างๆกันมากมาย
มีคำสั่งจากบิ๊กต่ายรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับให้บิ๊กโจ๊ก พักการปฏิบัติหน้าที่หรือพ้นจากการเป็นตำรวจ เป็นการชั่วคราวหลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนโดยชุดของนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับคือเศรษฐาทวีสินและ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติพบพยานหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจน ว่าบิ๊กโจ๊กเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินการพนันออนไลน์โดยเฉพาะ ทองนะนับหมื่นกิโลที่ถูกขายและปปงนั้นก็มีข้อมูลค่อนข้างจะชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องนี้
เรียกมาสอบถามและตรวจพยานหลักฐานต่างๆนะครับที่ทางทางฝ่าย ที่กล่าวหาทางทางพลตำรวจสุรเชษฐ์เราได้เราได้ตรวจดูนะครับแล้วเราเราเห็นพยานหลักฐานแล้วเนี่ยเราเราก็มีความเห็นไปในทางเดียวกันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องครับ ในขณะนี้ผมเชื่อว่าชัดเจน ขณะนี้เนี่ยทางทางท่านก็ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่งจะไปต่อสู้ในชั้นศาลหรือชั้นอัยการก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับเพราะฉะนั้นทางทางเราก็สามารถพูดได้แต่เพียงเท่านี้ครับ
นะครับและปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กนั้นวิ่งเต้นสุดๆพยายามจะวิ่งไปหาลุงป้อมเพื่อที่จะให้ลุงป้อมนั้นช่วย กลับมาเป็น รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่ง เรื่องบิ๊กโจ๊กนะครับผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะเรื่องบิ๊กโจ๊กเรื่องบิ๊กต่อ โดยส่วนใหญ่ นะครับทั้งตำรวจไม่ตำรวจก็เชียร์บิ๊กโจ๊ก รู้สึกว่าจะมีผมคนเดียว บอกว่าบิ๊กโจ๊กไม่รอดยังไงก็ไม่รอด วันนี้บิ๊กโจ๊กปิ๋วเรียบร้อย นะครับ เกิดอะไรขึ้นผมย้ำหุ้นส่วนอีกครั้งนะทำไมบิ๊กโจ๊กอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ผมเรียนย้ำและโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นเรื่องการเมืองล้วนๆถ้าเรื่องของตำรวจ หุ้นส่วนก็คงทราบดี ว่า ร้อยละเก้าสิบเก้าแต่ละท่านมีพฤติกรรมอย่างไร แต่เรื่องบิ๊กโจ๊กเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองล้วนๆถึงขั้นมีการบุกบ้านของบิ๊กโจ๊ก ถึงขั้นมีการออกหมายจับบิ๊กโจ๊ก นะครับ และแน่นอนฮะ จากนี้ไปก็มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศต้นเหตุจากอะไร ต้นเหตุจากบิ๊กโจ๊กไปยืนข้างทักษิณชินวัตรไปรับใช้ทักษิณชินวัตรนั่นคือเรื่องมีแค่นี้ไม่มีอะไรมากกว่านั้น นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บิ๊กโจ๊กก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน กลับจากเชียงใหม่บิ๊กโจ๊กโดนออกหมายจับเลย นะครับ ฝั่งทักษิณก็พยายามแก้เกม ด้วยการย้ายบิ๊กต่อพลเอกต่อศักดิ์สุวิมล ไปไว้ ที่สำนักนายกรัฐมนตรี นะครับและตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมาและผมเรียนหุ้นส่วนตลอดนะจนถึงขณะนี้ พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลยังไม่มีหลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียวและยังไม่เคยถูกกล่าวหาแม้แต่คดีเดียวว่าได้กระทำความผิด ชัดเจนนะฮะวันนี้ชัดเจนนะบิ๊กโจ๊กไปแล้วนะ และสิ่งที่ผมเรียนมาตลอดว่าก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ นะครับบิ๊กต่อไม่มีความผิดพยานหลักฐานยังไม่ถึงบิ๊กต่อส่วนลิ่วล้อของบิ๊กโจ๊กโดนเป็นแถว ส่วนใคร ที่ออกมาเคลื่อนไหวแทนบิ๊กโจ๊กทั้งด้านหน้าด้านหลังทั้งทางตรงทั้งทางอ้อม หุ้นส่วนคอยดูฮะผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ พูดมาก่อนหน้าแล้วเดี๋ยวโดนสอยหมด ตอนนี้ถูกสอยไปทีละตัวทีละตัวเริ่มตั้งแต่บิ๊กโจ๊กก่อน จากนั้นตัวเล็กตัวน้อยไม่มีทางรอดหรอกโดยปรากฏการณ์ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงไม่รอด หลังจาก เกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวออกหมายจับบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กมอบตัวบิ๊กโจ๊กเขารู้ตัวนะบิ๊กโจ๊กนี่อายุน้อยกว่าผมนะสองปี เขาก็ เป็นนายกสมาคมชาวปากใต้ เขาก็ไป ถวายความจงรักภักดี แล้วก็บวช พระ หรือบวชเณรเนี่ย ทั้งหมดหนึ่งร้อยรูปนะ ถวายให้กับพระเจ้าอยู่หัว บิ๊กโจ๊กรู้ตัวยังรู้ นะครับ ทันไหมก็ เขาก็ยังวิ่งไปหา ลุงป้อม ที่บ้านป่ารอยต่อติดต่อกันสองวันนะ ลุงป้อมอุตส่าห์ยอมให้เข้าพบเป็นเวลาสองวันติดต่อกันเนี่ย นะฮะ รู้สึกไม่รู้คนประสานงานจะเป็นเสโยเปล่า นัดเจอกับลุงป้อมเนี่ยสองรอบคุยกันส่วนตัวในห้อง แต่ก็ทานไม่อยู่ บิ๊กโจ๊กหนีเกมบิ๊กโจ๊กรู้ตัว ว่าเดินพลาด นะครับก็ไปหาลุงป้อมหวังจะขอบุญบารมีอำนาจของลุงป้อมเนี่ย ช่วย แต่ผลสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็น ไปสัมภาษณ์บิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กว่าคดีของตัวเองก็ขอให้ทนายเลื่อนไปก่อน นะครับพอถูกถามว่าเรื่องให้พ้นจากตำรวจ บิ๊กโจ๊กก็บอกว่า ให้ไปถามเศรษฐาทวีสิน นะครับ อำนาจการหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นอำนาจของ รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บิ๊กต่าย ไม่เซ็นก็ไม่ได้ เพราะถ้าไม่ให้บิ๊กโจ๊กออกไป คนที่จะขึ้นมาเป็นมีแคนดิเดตเป็นผบตรคนต่อไปหลังจากที่พลเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล เกษียณอายุราชการ นะฮะก็มีสู้กันสองคนระหว่างบิ๊กต่าย กับบิ๊กโจ๊กถ้าบิ๊กต่ายลงมือตอนนี้ลูกมันเข้าเท้าแล้วบิ๊กโจ๊กก็ ยาก ไม่ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีคนถามผมเสมอว่าบิ๊กโจ๊กมีโอกาสเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไหม ผมก็บอกว่าในยุคนี้คงยัง คงยาก คิวต่อไปก็คงบิ๊กต่ายแล้วไม่มีใครหรอกบิ๊กต่ายก็เซ็นถูกไหมก็ถูกแล้วบิ๊กป้อมไปขอตอนนี้ ถ้า ลุงป้อมไปขอบิ๊กต่ายแล้วบิ๊กต่ายไม่เซ็นให้บิ๊กต่ายก็อดเป็นผบตรเช่นกันเห็นไหมเกมมันบีบกันอยู่ นะครับแต่ที่แน่ สาเหตุที่บิ๊กโจ๊กเป็นวันนี้ เพราะ ไปเชื่อในสิ่งที่เห็น พยายามจะไปยืนข้างเศรษฐา พยายามจะไปยืนข้างทักษิณ นะครับ สิ่งที่บิ๊กโจ๊กทำตอนนี้โดนตอนนี้ คงทำให้เห็นอะไรชัดใช่ไหมฮะเรื่องของดีลลับ ที่มีการกล่าวอ้าง ใส่ร้ายไปถึงสถาบัน ว่ามีการวางข้อตกลงมีการดีลลับกับทักษิณ เป็นไงฮะ หลังจากบิ๊กโจ๊กโดนเพราะไปหาทักษิณ บิ๊กโจ๊กมาเชียงใหม่ครั้งเดียวจากนั้นบิ๊กโจ๊กไม่มาอีกเลย ไม่เห็นโผล่กับทักษิณอีกเลยสังเกตไหมฮะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ช่วงไปพักเพื่อไทย แล้วก็ไปอีกหลายที่ ไม่อีกเลยบิ๊กโจ๊กหายไปเลย หลังจากโดนออกหมายจับ บิ๊กโจ๊กเขารู้ตัว เกมนี้สะท้อนสองทางคือหนึ่ง บิ๊กโจ๊กเดินยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองผิด จึงทำให้มีสถานการณ์แบบนี้ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ บิ๊กโจ๊กมีโอกาสจะกลับมาไหมมี ถามผมพูดตรงๆนะมีนะครับแต่จะไปขอลุงป้อมช่วยได้ไหม ลุงป้อมก็ช่วยไม่ได้ ฟันธงเลยลุงป้อมช่วยไม่ได้ ส่วนใครจะช่วยได้ คิดเอาเอง <laughs> สอง ดีลับไม่มีจริง และ ไม่มีความจำเป็นอะไรที่ใครจะไปมีดีลลงดีลลับกับทักษิณไม่มีความจำเป็น ส่วนที่เหลือไม่เป็นดีลอะไรดีลมโนมโนล้วนๆการที่บิ๊กแดง พลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์มาโพสต์ข้อความเชิงนัยยะทางการเมืองก็คงสะท้อนอะไรได้มากมาย การเมืองจากนี้ไปจับตามองให้ดีนะครับ บิ๊กโจ๊กปิ๋วไปเรียบร้อยแล้ว ยากจะกลับมาละ นะฮะถ้ากระบวนการต่อไปก็เข้าสู่คดีต่อไปที่ว่าไปยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ ลูกน้องทนงทนายความก็จะคง ถูกติดสอยห้อยตามไปเป็นขบวนในเร็ววันนี้ และผมเชื่อว่าภายในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงตรงยังคงเป็นเสาหลัก ให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอร์รัปชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดีรักษามาคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง